สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมมาติดตั้งประตูรีโมทแบรนด์ของ บี เอ็ม เอส นะครับ ของแท้นะครับผม ตัวนี้ก็ติดตั้งโดยทีมงานช่างดอนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ test นะครับ เราก็เปิดประตูไว้ประมาณประมาณครึ่งบานนะครับผม อันนี้เราก็จะ test อ่า เปิดก่อนนะครับ อ่า เราก็จะ เปิดนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราตั้งโหมด slow ไว้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะค่อยๆเปิดนะ เพราะว่าเราตั้งโหมด slow ไว้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนปิดนะครับผม เราจะ ทำการ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นประตูสแตนเลสนะครับผม นี่ก็ค่อยๆ ครับมาประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรนะครับผม เบอร์ ศูนย์หกสี่ ห้าห้าแปด ศูนย์สองห้าหก นะครับผม อ่า รับบริ บริการติดตั้งที่ขอนแก่นนะครับผม ติดตั้งฟรีพร้อม อ่า มอเตอร์เลยนะครับ ครบยกชุดเลยนะครับผม โอเคครับ